ต่อกับคุณพวรรณ์
อืม
นววัฒนทรัพย์ ประธานกรรมการบริษัท
อืม
YLG Bullion International นะคะ คุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืมอ่ะคุณ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและอาจารย์ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณพวรรณ์คะวันศุกร์ทองก็ดีดขึ้นมาได้ประมาณเกือบ10เหรียญอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยคือ ทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ มีประเด็นเรื่อง GameStop อะไรแบบเนี้ยของทองก็เจอไปด้วยเหมือนกันไหมคะ
เขาเข้ามาในตลาดเงินแล้วก็จะไม่เข้าทองอะฮะ
ค่ะทองก็เป็นอันที่สองอะค่ะเขาเป็นอะไรก็ไปกับเขาแห่ไปกับเขาด้วยค่ะ
อืม อ่า อ่า
ก็แต่หลังจากทองคำเนี่ยถูกขายลงมาที่ไฮ1875ในวันศุกร์นะคะ
อืม
ลงมาทำโลอยู่ประมาณสัก184ต้นๆแล้วก็ปิดตลาดอยู่ที่
อืม
อืม
184647นะคะตื่นเช้ามาเนี่ยก็มีแรงซื้อมาค่อนข้างเยอะดีจาก
อืม อืม
1847เนี่ยขึ้นไปทำไฮอยู่ที่1862 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
แรงซื้อเนี่ยมาค่อนข้างเยอะหลังจากที่
อืม
มีการเทขายลงมาหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากตัวเงินที่ฉันพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม อ
คือตืลาดเนี่ยถูก
ม
drive โดย กลุ่มนักวิเคราะห์ของ Wall Street นะคะมีการ drive ให้นักลงทุนเนี่ยขายGameStop ขาย
อืม
AMC หลังจากนั้น โทษค่ะซื้อกวาดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้น
อืม
ก็ขายแล้วก็มาแนะนำว่าให้กลับมาซื้อที่ตัว silver แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่า
อืม
silver มีโอกาสไปจนถึง เป็นหลายๆร้อยเหรียญซึ่ง ก็ค่อนข้างเยอะเพราะนั้นเองเนี่ยไอ้ตัวนี้เองเป็นตัวหนึ่งทุกครั้งปกตินักลงทุนที่ลงทุนทองคำเนี่ย
อืม อืม
เขาก็จะดู silver เป็น indicator เพราะ
อื ม
silver กับ ทองคำเนี่ยมันจะเป็นสินทรัพย์ที่ใกล้ๆกันการลงทุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วตัว silver จะนำก่อน
อื
เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เป็น
ม
fund เขาจะไปเข้า silver เพราะการแกว่งตัวของ silver เนี่ยมันแกว่งตัวได้เร็วกว่าทองคำ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันพอ silver มันวิ่งขึ้นมาเยอะๆ
อืม
ทองคำก็รับอานิสงส์มีการทยอยกลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องประเมินค่ะว่าทองคำในวันนี้มีโอกาสกลับขึ้นไป test 1875 อีกรอบหนึ่งไหม
ค่ะ
ถ้า test แล้วผ่านก็เชื่อว่ารับต้านถัดไปน่าจะอยู่ที่1888
อืม
หรือ 1883 ตั้งแต่ 1883 เป็นจุดที่น่าจะถูกเทขายนะคะไปจนถึง 1888 ถ้าไปไม่ได้เราก็ประเมินว่าทองคำน่าจะย่อหลุด 1860 แล้วก็กลับไป test ระดับ 1840 อีกครั้งหนึ่ง น่าจะอยู่ในกรอบถ้าสัปดาห์นี้ไม่มีข่าวอะไรแต่สัปดาห์นี้ข่าวเยอะมาก ตั้งแต่จันทร์อังคารพุธ
ค่ะ
ก็จะมีประธานเฟดแต่ละท่านออกมาพูดถึงนโยบายทางด้านการเงินวันพฤหัสจะมีข่าวหลักก็คือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานส่วนวันศุกร์เนี่ยก็จะมีตัวเลขใหญ่ของทองคำก็คือ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเพราะฉะนั้นเอง
ค่ะ
3-4 ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ทองคำเนี่ยน่าจะแกว่งได้
อืม
ค่อนข้างเยอะแต่ดูว่าข่าวจะใหญ่แค่ไหนสามารถ ทำให้ทองคำเนี่ยหลุดกรอบที่ดิฉันกล่าวไปเมื่อเช้านี้ได้ไหมอะค่ะ
ค่ะค่ะกลยุทธ์สัปดาห์นี้คุณพวรรณ์แนะนำอย่างไรดีคะ
ที่จุดต้านแต่ละจุดอะค่ะ
ค่ะ
1875 ตั้งแต่
อืม
ค่ะ
72ถึง75 เป็นจุดขาย 1888เป็นจุดขาย83ถึง88ถ้าหลุด2กรอบนี้ลงมาแนวซื้อที่น่าจะเข้าอยู่ที่1850แล้วก็1840ค่ะ
ค่ะ ขาย ค่ะ
ค่ะ
1850 1840
มีเรื่องเกี่ยวกับงบของโจไบเดนอาจจะ late ไปนะฮะคือเขาก็กำลังต่อรองกันอยู่อย่างหนักเลยอันนี้มันจะช่วยราคาทองคำไหมฮะ <coughs> มันจะก้อนเล็กลงด้วย
นี่ก็เป็น อันนี้มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งอานิสงส์เพราะว่านายโจไบเดนตั้งไว้ที่ 1.9 แต่ก็มีทั้งฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลก็ไม่เห็นด้วยทั้งคู่
อืม
ถ้าเงินก้อนนี้มันเล็กลงก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นอานิสงส์
อืม
drive ให้
อืม
ราคาทองคำนี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้
อืม
ทองคำเนี้ยกลับขึ้นไป test high อีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
บวกกับไอ้ตัวยาต้านโควิดอีก
อืม
เห็นออกมาแล้วเนี่ยถ้าคำนวณตามโดสเนี่ยถ้าเขาผลิตได้ไม่ตรงตาม
อืม อืม
เป้าหมายเนี่ย ประชากรเนี่ยมีโอกาสกว่าจะได้รับจนครบถ้วนเนี่ยคงจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้
อืม ปัจจัยบวกนะฮะอืมกับทอง
ใช่ค่ะเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำค่ะ
<coughs> โอเคค่ะ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอืม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ